สบายดีเนาะวันนี้ก็อยู่กับช่องอ่าอ้น สุวันนะพน CHANNEL นะเจ้าวันนี้บ่าวอ้นก็จะพาทุกคนมาบุญธาตุหลวงเนาะก็คือมื้อวันนี้วันที่สามแล้ววันที่สามเดือนสิบเอ็ดพี่น้องคนมาบักหลายๆเปิดแท้วันที่สี่ก็คือมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้มันน่าจะเป็นมื้ออ่ามื้อกะเกียมมื้อเริ่มอะโอ้รถบักหลายๆอันนี้เป็นทางหลังพระธาตุหลวงคนหลายหลายมีอันนี้ขายมั้งพี่ต่างเขาเดี๋ยวข้ามไปเนาะเอารถเข้ามาทางไหนมันก็รถก็ติดแล้วนี่นะพี่น้องธาตุหลวงธาตุหลวงเลาะเลาะเบิ่งว่าอยู่บุญธาตุหลวงนี่มันมีอิหยังขายแหน่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวอ้นสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะอันนี้โซนขายผ้าซิ่นผ้าซิ่นนี่ทั้งซิ่นมอกซิ่นไหมอันนี้ก็จะเป็นเอ่อขันเนาะขันต่างขันต่างๆมีเสื้อผ้าไหมด้วยเยอะแยะอันนี้ขนมมีขนมโดนัทของก็สิงามพี่น้องพี่น้องข้างหลังโอ้สวยงามพี่น้องปีหนึ่งมีเทื่อเดียวบุญนมัสการพระธาตุหลวงพี่น้องบ่ว่าทางไหนเพิ่นให้เข้าไปหรือบ่เนาะเดี๋ยวถ้าเข้าไปได้บ่าวอ้นสิพาไปเบิ่งพี่น้องโอ้คนบักหลายๆพี่น้องมาจากต่างแขวงก็มีเกือบว่าทั่วประเทศอะมารวมตัวกันอยู่นี่พี่น้องเดินธาตุหลวงพี่น้องขายเครื่องขายของมาหลายๆพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ น้ำมันกับแพงเนาะเพิ่นว่าตู้เพื่อเพื่อเอ่อคือว่าการหาเงินหาคำนี่ก็ค่อนข้างลำบากเนาะเพิ่นว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเฮานี่ก็บ่คือเก่าเนาะแต่ก่อนตะกี้การ
นี่ ปลาหมึกตัวใหญ่ ปลาหมึก ถามมาก่อนอ่ะได้ปลาหมึกตัวเท่าไหร่เนี่ย
แบ่งแบ่งใช้แบ่งไว้แบ่งใช้แบ่ง
ตัวเท่าไหร่
สามสิบห้า
กินแบ่งทาน
ตัวนี้สามสิบห้า
เนาะ ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนลูกหลานเจริญพรทุกท่าน
นี่สี่สิบ นี่ห้าสิบหกสิบ
ของเฮาเนาะผู้ใด
ใหญ่สุดหกสิบ
เป็นเจ้าภาพจะมาทำเครื่อง
ใหญ่สุดเจ็ดสิบ
คนสุดก้อยเด้อ
ตัวนึงวะ
ที่
ตัวนี้ไม้ห้าพัน
ผู้มาเอาพี่ผู้ใดอยากมาไปเนาะ
ฮะ
อันนี้ที่ว่าเรามาร่วมบุญ
ที่เอาตัวเป็นไม้ว่ะ อ๋อเป็นตัวเลยอ่ะ
นี้ ของแต่ละแม่
เดี๋ยว
มันไม่อิ่ม
ปิ้งเป็นตัว
คือว่าเรามาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เอาเต็มบอก
ไม้สามสิบไม้สามสิบห้า
ผู้ละเล็กผู้ละน้อย ผู้ละร้อย
อันนี้ตัวนี้สามสิบห้าเนาะ
ตัวนี้ไม้ห้าพัน
ตัวไม้ห้าพัน
เอาจากไม้
ที่เขาเพื่อ
เอาเอาแนวอื่นใช่หรอว่ากิน
บ่ได้เรื่อง
เด้ชิ้นยังไงก็ได้นะ
ถ้าลูกชิ้น
ลูกชิ้นกับของให้เหรอ
แม่ละของเดียวกัน
บ่แม่น
เอาตอนนี้
มีม้วนนั่งเหรอ
ฉะนั้นเขาทุกคน
นั่งข้างในเนาะ
พอได้
เดี๋ยวพี่น้องเอา
ผู้
อันนี้ขายยังไง
ใจ
อันนี้มีถ้วยสิบพันสามพัน
อ๋อเอาถ้วยสิบพันแล้วก็อันนั้นเท่าเด้ออันนั้นสิบพันเด้อมีขว
ด้วย ไหน
เดี๋ยวเอาก็ นั่งทางใน เดี๋ยวเราพี่น้องคนบักละหลายอันนี้เราก็พาน้องสาวมา นั่งสิกินปลาหมึกแล้วก็ กินมีคั่วกัน เพราะว่ามันต้อง ห้องท้องกันเพราะเราบ่ได้กินข้าวมาพี่น้อง
เชฟมันเข้าก็เลยจะกันกัน
ปีนี้นี่แม่บ่ได้มาเนาะ
เอาเอง
ปีก้อนนั้นแม่มา พาแม่มาเล่นบุญธาตุหลวง
ฉะนั้นได้กินข้าวแกง
ปีนี้ก็คิดฮอดแม่แม่บ่ได้มา
ใจ สมาร่วม เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เดี๋ยวเขาก็นั่งท่า
พ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์
นั่งท่าจักหน่อยเพิ่นก็เอามาให้
พระธาตุหลวงของเราได้ปรับปรุงใหม่แล้วเป็นพ่อทุกคนไปยืนพรได้เด้อ
แพงมาดิ แค่มานี่หรอ อะไร นี่ เออบ่แม่นอันนี้
คนก็ยังบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่ามื้อนี้หากอะ เป็นมื้อกะเกียมมื้อเริ่มก็แม่นมื้ออื่นแท้ๆเป็นมื้อ นี่พี่น้อง
แล้วซื้อเกิบ
อันนี้
ซื้อเกิบซื้อเลย อันนี้สี่พันเหรอ
มีสิบพันเนาะเนี่ย สิบพันกีบ มีคั่วก็สิบพันเนาะปลาหมึกหั้น เอาอีกเป็นเป็นสี่สิบพันเป็น
เอ้ยเอ้ยนกกันมา
หกสิบพันพี่น้อง
มาเลาะขี่รถซิ่งเออเอ้ยนก เอ้ยนกกัน เอ้ยอีเวิง
นี่เราเดี๋ยวเราลองชิมพี่น้อง ไทยเนี่ย
ขอ
แซ่บบ่คะ
ขอบใจ ใน
แซ่บบ่คะ
ที่
ใช่เลยมั้ยใช่ไหม
ที่มาสร้างแผนที่ขออนุโมทนาเด้อ
มีคั่ว
เป็นขอบคุณขอบคุณหลาย
ใช้มือแล้วนะ
ในการมาเสร็จเสร็จสิ่งที่ เป็นประกาศภาษีว่าปีนี้ มันไปเล่นน้ำที่ที่ได้ทางไกลเนาะ
เค็มๆเลยนะ ลูกชิ้น
บ่แม่นว่าเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำกันได้แต่ว่าถือว่ามื้อนี้นี่เป็นมื้อ เปิดโอกาสให้แก่เอาคนญาติโยมของพวกเราคณะศรัทธา
ครับ อ๋อ
ของพวกเรา แต่ว่ามื้อนี้
แซ่บ
เป็นมื้อแรกแห่งหมานเพราะว่าเนาะ
แต่ยังเค็ม
มื้ออื่นเป็นมื้อเปิดมื้ออื่นเป็นมื้อพิธีในการเปิดบุญพระธาตุหลวง ถ้า
เอาซิมเนาะ
โอ้สิบ
เส้น
พัน
อะไรจากลูกอ่ะ
โอ้สิบพันวะ
ประมาณห้าลูก
รู้สึกว่าได้ไง ไม่
เป็นแบบใดฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
บ่มีความแซ่บฮ้อน
เออ แซ่บอยู่
แซ่บมันอยู่เข้าอ่ะ
แต่ว่าฮ้อน
โอ้ปลาหมึกมาแล้วรีวิวเรื่องปลาหมึกฮะ
อืม
กินเรื่องนี่พี่น้อง
เป็ด พัก พักกับ
อันนี้ก็เป็นปลาหมึกที่เอา
สอง
เอาโตอันนั้นเนาะ
สองใหม่ได้
เดี๋ยว
ที่เท่านั้นติ
ลองมานี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานเกี่ยวกับอนุกรรมการฮีตคองประเพณีเนาะขายเกี่ยวกับเพิ่นก็ให้บูชาแหละเกี่ยวกับปราสาทผึ้งแล้วก็ดอกไม้เดี๋ยวเขาจะน้อยเราก็ก็จะไปเอาแล้วก็มันจะมีอันที่ให้สำหรับผู้หญิงเช่าซิ่นเนาะก็คือผู้ผู้ที่มาเที่ยวบุญแล้วก็บ่ได้อันเอาซิ่นมาเพิ่นก็มีให้เช่าเนาะอยู่นี่เนาะน้องสาวกำลังไปเช่าอยู่พี่น้องเดี๋ยวเรานุ่งซิ่นแล้วเพิ่นจะจึงจะให้เข้าไปข้างในเด้อพี่น้องถ้าบ่นุ่งซิ่นนี่เพิ่นจะบ่ให้เข้าไปในอันนี้เป็นเป็นฮีตเป็นคองของเป็นธรรมเนียมเลยเนาะเป็นธรรมเนียมเป็นฮีตเป็นคองของคนที่จะเข้าไปไหว้สักการะพระธาตุหลวงพี่น้อง
ใกล้ๆเสียง
เดี๋ยวน้องก็ไปเช่าซิ่นมาละอันเท่าใดนี่พื้นเท่าใด
ค่าเช่าสิบห้า สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
ค่ามัดจำสามสิบห้า มีมัดจำอีกสิบสามสิบห้าพันอีก
พื้นละสิบห้าพันพี่น้อง
รวมเป็นแสนกีบ
แสนกีบ
ค่าตัว
เดี๋ยวจะไปเอาซิ่นมาแล้วกับเพิ่นอำนวยความสะดวกให้พี่น้อง
เศร้าเกิบสาม
เดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้ปะซื้อดอกไม้ดอกไม้ธูปเทียนพี่น้อง
อ่าบัดนี้ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้มีจิตใจใสศรัทธาลำใจเนาะเออที่จะเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญ
นี่นะ ดอกไม้ อันนี้เป็นจังไดนะ
แต่ก็พากันหันหน้าหันตาเข้ามาพี่น้องเออเพื่อ
สาวพัน
ตัวนี้
ที่เต้าเออเท่าที่หัวจะตั้งหลายน้อยก็ว่าใต้เลิกเย
คือกันปะล่ะ อันละสาวพัน
ทำมาดอกอะไร
ศรัทธาของพวกเขาเนาะ
หืม
สาว
สาวพัน
อะอะดอกอันนี้ไว้จึง
ดอกดาวเรือง
มีอันเดียวในเขียน
หืมจะเอาอ่ะ
ทำมาอันเลยเลย
เอาอันนี้อาเจียวเนี่ย
ทำมาเลย เอาดอกบัว
อันนั้นนี่ขันมักเบ่งเท่าไหร่
ในส่วนของมามาฮอดมาถึงแล้วเอออยากได้
ขันมักเบ่งเท่าไหร่ คู่สามสิบ
มาดอกไม้ธูปเทียนก็พากันเรื่อยๆมาเด้อพี่น้องเด้อเออดาวเวทีคนกลาง
ทำมาเอ้ยทำมา
อ่ะจับให้
ของพวกเขาเออรอคอยพี่น้อง
อันละสามพัน
ว่าไม่ ให้มันเข้าได้
รุ่นนี้กูได้ปะ อ่าตอนนี้พี่น้องเราก็ ไหว้สามรอบเรียบร้อยแล้วก็เอา ดอกไม้มาวางเนาะเจ้าพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็จะมีคำไหว้ให้เนาะพี่น้องเนาะไหว้พระธาตุหลวง
เมืองศรีสัตนานครหลวงเวียงจันทน์
นี่เพิ่นก็จะมีคำไหว้ให้
จำนวนปัจจัยสามแสนกีบ
ไหว้พระธาตุหลวง เราก็ว่าตามนี้แล้วก็ เอาดอกไม้ไปวางเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อออก
บูชาพระธาตุหลวง
แม่ออก
ขอพรสิ่ง
บ้านหนองแดงเมืองศรีโคตรโมทนา
ดีๆเนาะ ขอให้สิ่ง เอาพี่น้องเนาะเราก็มาอยู่จุดเสี่ยงซีละเดี๋ยวเบิ่งบ่าวอ้นจะเสี่ยงได้ใบที่ใดเด้อน้องๆได้ใบที่เท่าไหร่
ลาล่านุวงศ์บ้านโพ้นค่ำเมืองศรีโคตรนครหลวงเวียงจันทน์ห้าสิบพันกีบ
โดยรวมก็ใบที่สิบสี่นี่ก็ดีอยู่พี่น้อง
อันยังขึ้นมาอีก
เออ
เมืองศรีสัตนามาโมทนาเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งแสนกีบสาธุเด้อ
ขยับ
โอสองแสนกีบขออภัยเด้อขอตรวจขออภัย
คนกำลังมาหลายเลยพี่น้อง
อ่าสองแสนกีบ
คนกำลังเริ่มมาตอนนี้ แปดโมงพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราก็ออก เดี๋ยวออกไป เที่ยวข้างนอกพี่น้อง แต่น้องๆก็เอาสิ้นไปคืนเพื่อนนั้น
กดอะไรไปเนี่ย
เรียบร้อยเนาะ
ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามัดแขนแล้วเฮ็ดบุญแล้วเราก็ไปเลาะเลาะโซนแต่ละโซนเนาะว่ามีโซนอย่างแน่แล้วก็เพราะว่าสนาม สนามเดินธาตุหลวงนี่ก็คือ กว้างหลายกิโลแล้ว สามสี่ กิโลพุ่นล่ะว่าเราจะเลาะ จะเลาะเบิ่งว่ามีอย่างแน่พี่น้องเดี๋ยวจะบ่าวอ้นจะถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเด้อ อาหารงานวัดเลยพี่น้องเอ้ย นี่วันนี้เป็น โคตรพูดหน่วยพูด พูดสลาก อะไรบางอย่าง คนพวกหลายพี่น้อง โซนนี้คนหลาย เก้าโมงยังคนมาหลายเลยพี่น้อง มีสัตว์เป็นเป่าพี่น้อง โอ้กีฬายอดนิยม ของเป็ด เดี๋ยวออกมาจึงเล่นเนาะเดี๋ยวได้ตอนนี้เราได้อุ้มเป็ดเลาะงานบุญบ่ได้เนาะ เอา ของคนพี่น้องเอ้ย หลาย ข้างหน้า คนก็หลาย ขนาดว่ามือเริ่มแรกเลยเนาะ แต่ละบูธแต่ละบูธแต่ แรงงาน เยอะมาก เยอะ หลายคือหลายพี่น้อง โอ้อันนี้เนี่ย กระแลม กระแลม กระแลมไม้ เลยลองซีมมั้งวะ อันนี้อันเท่าไหร่ ฮะ สองไม้ห้าพัน
เอาไม้หนึ่งเอาอีกไม้หนึ่ง
เอาเอา ถ้าสามไม้เด้ ฮะ ห้าพันกูได้ปะ <laughs>
เอาต่อ เออต่อเด้
เดี๋ยวเออ เอาเอาสามไม้
มีสีอย่างแน่
มีเสียงเนี่ย
เอาสีเขียว เอาสีเขียวอันนี้นะ
มีรถอย่างเนี่ย เออพี่น้อง ยางฮ้อนๆกินอย่างเย็นๆโดดแล้วโดดเราไม่ได้กินไม่ได้กิน
สามไม้เท่าไหร่
โอ้ สามไม้เจ็ดพัน
อ่ะสามไม้ห้าพัน
อ่ะสามไม้ห้าพันเหรอ สามไม้ห้าพันต่อให้ สามไม้ห้าพันพี่น้อง เอาเอาอ่า
มีสีตามพัน บ่จะไฟฟ้า
สี่
เอาเอาสีสีบัว เอาสี
สีเขียวก็ได้เหรอ
เอาสีเหลือง สีส้มกินเลยวะ ไอ้พี่กี้เลย
ชิมมั้งเนี่ยเป็นจังไง โอ้เขาได้สีเขียว
จ่ายเงินเหรอ
ยัง
อ้าว แซ่บ
เป็นเอาใดเนาะ รสชาติเป็นเอาใดเนาะ
ห้าเหรอ คล้ายๆกินยองฝ้ายอ่ะ ทันเลย ไปเราก็ต้องกินอย่างแม่
เกี่ยวเกี่ยว
แซ่บจะมาเลยสับ เอาแล้วตอนนี้เราก็กำลังเข้าโซนเสื้อผ้า โซนอาหารและเสื้อผ้าเนาะ ไปกันเลย
มื้อนี้อ้ายค่ะก็จะเป็นสปอนเซอร์
เขาจะมาเบิ่งกันว่างบหนึ่งแสนสิได้เสื้อจากโตเนาะ แม่นบ่
ได้นะวันนี้ไหม มาลองพี่น้อง มางานวัดต้องซัดป้อง หรือลูกคนคน
เมื่อเฮาหิวน้ำเนาะก็ให้อ้าย มาเอาน้ำให้เนาะถ้าเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้
เต็มคาราเบลเลย
จักสิเต็มคาราเบลบ่เนาะ
เย้ มาแล้วสำเร็จมา ล้นล้น
ยัง
มั่นใจยังไงเลย
เอาดีๆเอ้ย
จับแล้วนี่ไงแม่ จับข้าง ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ย
ไปตอบตอบมันได้ไงมัน ได้ดำเด้อ
โอ้ย เอ่อ มันเอิ้นอะไรก่อนนี่ สปอนเซอร์ว่ะ สปอนเซอร์ ตัวนี้
สิบห้าพัน
ราคาเท่าไหร่
สิบห้าพัน
โอ้ไอ้เขาก็แม่นอยู่เนาะ
โอ้ยเฮาถึกลูกหนึ่ง
ธรรมดาเขาซื้อเขาซื้อ
ปกติได้ที่สามกล่อง
เออ
เอออยากได้เคสอ่ะ
ธรรมดาได้สามปองละ
ไปไปเบิ่งเคสกันไป เบิ่งเคสโทรศัพท์มา
นี่กันเลย
อ่า เบิ่งเคส
เออจังได้กัน
เฮ้ยลั่นลงนี่เจ๊คิดว่า
<laughs> อุ้ย อยากได้อ่ะ อันนี้เราก็มาโซนเสื้อผ้าเนาะเอ่อราคาก็พอฟังอยู่ เนื่องจากว่าเงิน ขึ้นหลายเนาะ อันนี้ก็ตัวหนึ่งโซเก้าพันกีบ โอ้งามเลยตัวนั้น อ่า คนหลายเนาะ ขนาดยังบ่แม่นมื้อ มื้อแท้
ขายเสื้อผ้า โซนนี้ชิงซ่าแล้วก็มีรถมีขี่รถขับรถพร้อมนะ
เอาไปคนละแก๊สได้เอาน้ำไปคนละแก๊สเรืออ่าแถมเบียร์หนึ่งป่องแล้วน้ำหนึ่งแก๊ส
โซนนี้โซนปิงโก้พี่น้อง เนี่ย แล้วก็จะมีคลองโซนรางวัลให้แล้วก็จะมีอ่ะ
หรือว่าเสี่ยวแฟบคนละถุงแถมน้ำคนละสอง
เอ่อตารางเป็น มัน
เอาแฟบก็ได้
ต้องเรียนกันสามตัวเลยจริงไหนแหละประมาณนี้แหละพี่น้อง
ฮะ มีก็ได้มีก็หัน
จึงได้ของรางวัลที่อยู่ในนั้นพี่น้อง
มีแก๊สหนึ่งกับอาหารได้
เนี่ยตัวนี้ก็นั่งนั่ง
หมดแล้ว
ล้นแล้วใครอ่านเขาอ่านมาก็ไปตามตัวเลขตัวนั้นแหละก็
อ่ามีแก๊สหนึ่งผมเป็นมีแก๊สหนึ่งอาหารละ
หมายหมายหมายตามนั้นแหละก็ถ้าได้อันนั้นแหละก็
หารเครื่องได้สิบห้าห่อ
จะได้ของรางวัลพี่น้องไปเขาเรียกปิงโก้
กินอะไรของโอเค เอาเอา เอาเลยก็ได้
ของเป็ดพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิคลองได้ปะ เบิ่งตัวอย่างก่อนเนาะศึกษาศึกษาก่อน เมื่อไหร่สิคลอง คลอง บ่วงละห้าพันสามบ่วงอ่ะสามพัน อันนี้เขาเจ้าได้หรอ เมื่อเท่าไหร่เนี่ย สามพันกีบจะเป็ดตัวหนึ่ง อย่างตึงอะครับท่านผู้ชม หิ้วไปแล้วตัวหนึ่ง อ๋อสาวได้เป็ด ไอ้นั่นเลยสิ บ่วงห้าพันคล้องเข้าคอได้เลย อ๋อข้าวแกงจีนคล้อง
เอามานบ่มานบ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเฮาต่างเสียงโชคเสียงดวงเนาะเออ คนละเล็กคนละน้อย ท่านใดได้ก็ดีใจนำ ท่านใดบ่ได้ก็ดีใจนำเนาะพี่น้อง
เข้า เข้าเข้า เฮ้ โอ้บอกเข้า
ผู้เขาได้เขาค่อยโยนเนี่ย
ค่อยๆโยนอ่ะค่อยๆโยนละเข้าอ่ะ
เพราะมันทึกจังหวะที่คอมันบ่อยากลบ
เออ
บ่อยากลี
เข้า แล้วไม่ได้กิน เออได้เลยได้ได้
ว่างานนะ
โอ้ถึกแล้ว
มาเนี่ย ผู้นั้นเบิดมากันเลยหลายว่าได้จัก
เออไอจีนั่นคล้องก็หลายมาได้อันนั้นในกุ๊กพวงเดียวได้ โตห้าพันพี่น้องกำไรไป
โตห้าพัน
เอาห้าบวงสาวห้าบวงสาว
เอาไปเลี้ยงให้มันตุ้ยก็แล้ว
มันสามพันนี่แหละ นี่คล้องตอนนี้ไหมตอนมันยึดแจ ก่อนสิกลับเราก็มาแวะกินเฟอเฮือพี่น้อง อันนี้ถ้วยสิบห้าพันตัวนี้ วันนี้ถ้วยห้าพัน กินกันสามคน สามพี่น้อง เดี๋ยวลองชิมกันแซ่บป่ะ ถ้วยสิบห้าถ้วยห้าพัน
เด้บุญธาตุหลวงเพิ่นมีอันขี่รถ
อืม
ฮ้อนเนาะ
แซ่บแซ่บอยู่
เฟอห้าพันพี่น้อง
แซ่บกว่าลูกชิ้นอันสิบพันได้อันสิบหน่วย
อันนี้ยังได้ได้หลายเส้นเนาะ
อันนั้นยังได้สดน้ำเลย
แซ่บก็มี
ไปลองชิมมาสองอันนี้ถ้วยสิบห้าพันพี่น้อง
ก็มันเปิด
ชิ้นหมู น้ำซุปมันเข้มข้นเนี่ย
ก็ได้
เอาสามก้อน
ก้อนเท่าไหร่ ก้อนเท่าไหร่
กระแลมตัดพี่น้องก้อนเจ็ดพัน
มีรสอย่างใบเตย
มีมะพร้าว มีช็อกโกแลต มีทุเรียน มีสตรอเบอรี่ มีใบเตย มี
เอาเอา
มีวานิลา มีถั่วดำ
เอามะพร้าว
เอาชาเขียว
รุดให้หน่อยติ ลดได้บ่
หลุดบ่ได้เพราะว่า อยู่แคมป์ของเขาเจ้า
สามพันก็ได้ติ
ตอนละเก้าพัน
อาจจะอ่านสาม พันแล้ว
แม็ก
ไม่
มันคือกระแลมทั่วไป
ซื้ออย่างผู้สาว สาว สาวพันกีบ
สามพันกีบฮู้บอกว่ามีจักคู่
เอาอ่ะ สิบ
อ้าวคือฮู้
ห้าไม่เลยสิบคู่อ่ะ เอาไม่เห็น
ได้จักคู่
เจ็ด ตื้มห้าพันเลยได้สิบคู่ เออ
เอาให้เลือก
เอาสิบเหรอ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็
ถือว่าเป็นราคาที่อัน
สมควรละตอนนี้ก็สิบโมงแล้วพี่น้อง
โอเคอยู่ค่ะ เพราะว่า
อ่าบ่าวอ้นก็สิกลับ
พอดีกับอันราคาที่กะขาย
สิกลับ เฮือนก็เนาะเพราะว่า
ก็ขายราคา
อันนี้ก็โยโบสก็ยังบ่มีอย่างหลายนะพี่น้องเพราะว่า ถ้าเป็นมื้ออื่นมื้อคือน่าจะเครื่องน่าจะหลายแล้วคนน่าจะหลายกว่านี้ อันนี้เป็นมื้อกะเกียมซื่อๆยังยังคนยังบ่หลายเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวบ่าวอ้นสิมารีวิวอีกว่า มันมีอหย่างเนี่ยเป็นแบบไหนนะ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย